สวัสดีครับผมหนุ่มหน้ามนคนไคแหน่ครับมื้อนี้นะครับก็ได้มาถางปลานะครับอยู่ข้างบ้านนี่แหละวันนี้มามาเพาะของดีครับพี่น้องเพาะของหวานนะครับ เป็นมิ้มนะครับข้างบักใหญ่เลยครับอ๋ออยู่ข้างถนนครับเลยครับ แต่ว่าบ่มีคนเพาะนะครับเดี๋ยวพาเมืองครับว่าห้างใหญ่ปานใดเดี๋ยวพาเอาเด้อพี่น้อง ตามมาเลยครับพี่น้องครับผม โอเค
เหลี่ยมตา เออ
พี่น้องมาแล้ววันนี้หาเชื้อเพลิงกันนะครับพี่น้อง หาเชื้อเพลิงนี่หาง่ายๆเลยครับเอาไม้เอาหยังก็ได้นะครับเอาไม้เอานี่โอ้เดี๋ยว นี่ ซ้ำนี่ก็ได้นี่ ครับผม เดี๋ยวนะครับตามมานะครับพี่น้อง อุปกรณ์ไม่ต้องหลายครับ
อืม สิควรให้บ่น้อ จั่งว่ากาบพร้าวจั่งควรโดน
พี่น้อง หัวน้ำหวานไหม
คือบ่เห็น เห็นแต่ตัวบ่เห็น ประเด็น
อ๋ออยู่นี่หัวน้ำหวาน ขอจำพานเลย
ยุงพร้อมจั่งควรโดน
หากันเลยเหรอพี่น้อง เอาเอา
โอ้ หาง่ายง่าย <laughs>
ง่ายเลย ต้องใส่อุปกรณ์เออ
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย
ป๊อด
คักแน่เด้อ
เออพี่น้อง วันนี้มีของดีนะครับผม เห็นไหมป๊อดเพิ่งหาคน เออ เห็นไหมอย่างนี้
เห็นเห็นเห็น
ป๊อด
<laughs>
เอาเอาแมวกันนะครับเด้อ
ว่าไงล่ะว่าไงเนี่ย
มึงหัวน้ำหวานมันเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมึงหัวน้ำหวานเด้อปวดแมวออกกัน ครับ โอ้พี่น้อง
บ่กวาดเบิดแหละ
บ่แม่มันว่านั่นตัวเนี่ย
อืม
แม่มันถึกไฟบ่หมด แม่ให้ครับแม่ให้ โอ้ยยังดอกมาไปเลย
มันบ่ตอดคนไคอยู่แหล้ว มันสิออกมันบ่ถูกไฟ
เจ้ายังไงปวดเดียว
อันแข็งแข็งกว่านั้นแหน่
พี่น้อง
เอาสิ
นะครับผม พี่น้องเมืองนะครับเมืองเมือง โอ้ยงูน้ำหวาน เต็มครับลาดปูนทาร้านอย่างดีครับปื๊ดเหรอหัง มึงครับ สดๆนะครับเนี่ยแม่นี่ ยังเต็มอยู่นะครับนี่ ปื๊ด ป้าพี่น้อง อันขายในหังนี่นี่สองร้อยนะครับเนี่ยประมาณนี่สองร้อยครับเนี่ย บ่ขายหรอกครับผมไม่ได้กินนะครับผม อ๋อค่าขนาดค่าขนาด เอาครับผม อ่า อย่างนี้มาเอาไหมครับผมนี่พี่น้องแปลมาแล้วครับนี่ คักขนาด ครับ สุดยอดเลยนะครับ นี่บ่ได้ใส่มีดฟันมาอย่างนี้หักเอาเลยครับนี่ ยุ่มตำหอม ครับผม คลิปนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับผม มาเอามีมหังใหญ่ๆนะครับผม คลิปนี้ก็ขอจบไปสักนิดครับผมสวัสดีครับผมพยากินโอ้พยากินมากินน้ำเด้อครับเด้อมากินน้ำกันเด้อ แซ่บๆครับหวานหวานหวานน้ำมิมครับผมสวัสดีครับ